เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวนะ
พอเมื่อคืนนี่แม่มาหวัดตี 4กับผมกับไทยคลิปไปเนาะสักพักละถือกล่องไทยกล่องมันเลย มืดมืดก็ขึ้นไปตั้งเงี้ย มีการเอิ้นกันบนนี้ขึ้นมาแม่แม่แตนบนนี้
แม่แตนเอากล่องมาซอยกี่ซอยเนี่ย
ไปเอาของ
มา
ซอยอ่ะ
ซอยซอยซอย มันเธอต้องซอยแม่ดิ มันนี่ซอยซอยแม่แตนซอยแม่แตนบ่แข็งแรง
จะได้ตอนแย่คอยแทน
มา มา โอ๊ยหยุด ตายบ่ทันตายบ่ทันกลับไปไหมเนี่ยจ้าอีลีเอาไหม เอาไหม มาแล้วมาแล้ว มามาซอยที่ถือให้ ซอยที่ถือให้
มีการลีสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เอา การลูกชายมานะ
ลูกชาย
กันไปเลยได้เลยถ่ายรูปกันยังไม่ได้ตื่นนะคะ ยังใส่ชุดนอนอยู่
เอาเป็นชุดนอน
ยังวันตื่นนี่เลยเหรอแม่
ยังเลยมา
ตื่นจากเต้ามาเข้าบ้านเชิญเข้าบ้านค่ะเชิญเข้าบ้านให้ฮับบ่นี่ให้ฮับบ่นี่ แม่ฮับลูกแม่ แม่ฮับลูกก็ได้
อยู่กับแม่ป้า
ที่มาซื้อหลังนี่ล่ะ
แล้วทางกันแต่
เดี๋ยวก็รู้ว่าสิซื้อหลังใดบ่ได้มีเงินอยู่
ฮับบ่ได้นี่ฮับบ่ได้นี่สองคน
มาไปโอ้ย
มันเจ้าของบ้านบ่เปิดประตูบ้าน
วันที่นี่เจ้าของบ้านมันว่าสะออนเฮาที่หลัง
เปิดแม่
บ่ได้แล้วบ่มันมีสายรัดอยู่ติ
เออโอ้ยเขาบ้านบ่ได้กะสินั่งอยู่นี่ล่ะซั่น
บ้านนี่
ต้องมีต้องมีแนวส่งต้อง ใส่ซองวะนี่ โอ้ย เงินเงินยังคำตัวเนี่ยโอ้ย
ประตูทอง
ยืมเงินไปบาท
ว้ายมาสิกันประตูนะ
แม่เข้าไปพูดแม่ป้ามาพี่
เอาคนลุงข่อยเลยล่ะ
เดี๋ยวคนลุงใส่ไว้อย่างเนาะ
เป็นรอบน้ำเขาอีก
ไปก็ได้เขาร่วมเป็นยูทูบเบอร์
อ้าวเข้าไปยูทูบ
ไปร่วมถ่ายคลิปน้ำเปิด
มาเดี๋ยวพี่ตู้เข้าไปผม
เปิดมาจนตื่น
เอาจวงเอาคำคูณเสิร์ฟ จวง จวงเสิร์ฟคำคูณ
ร้านอาหารของเราพร้อมแล้วนะคะ
เชิญค่ะ
เสิร์ฟแทนตัว
กินข้าวที่ไหน
กิน ที่ด่ามันแรก มันเป็นแต่ยากได้แต่ส่งเงินนั่นมันยากอะไรเด้
เอานี่เอาหมด
แล้วส่งไก่
ครับครับ
เสิร์ฟแขก
โอเคได้เลยครับ
บ่ดื่มก็ค่ะ
โอ้ย
ได้จะไปกินเราได้ชูมือวัน
ความรักนางฟ้า
ไอ้มันสิไปกินเหล้าได้ซุมื้อปานนั้น
จะเพชรเป็นยังไง
มัน
เออดีประหลอดได้เลยนี่อันนี้ของแม่
มาตอนนี้เขากับคันขึ้นแล้ว
มีเวลามาช้าดีกว่าไม่มา
มีกล้องแม่แตน
ที่แรกก็สิมาแตะมือคืนแหละบนยันเมียบนดา
อย่าบอก
อันญาติตัวนั่งมืออื่นเศร้าคอยว่ากันเดี๋ยวเมียอายสิดากัน
เอาไม่ไม่ป้าไม่ป้าเอาไม่ได้มาไปน้อง
เอาอะไรหมอบเดี๋ยวมา
หมอบ
อันมันปุ๊บปั๊บโพดบอกเมื่อวานบ่มีเวลาไปหาของมาฝากอยากขอให้บ้านหลังนี้
แค่มาก็ดีใจแล้ว
ลำรวยลำรวยบ้านกองเงินกองทองเต่ามีร้านไว้ไว้
อั
นเดียวอันเดียวเด็ก
มีแล้วมีแล้วทุกคนก่อน
เด็กใจบ้านไม่ละกันเน็กอย่างเดียวก็ต้องเฮ็ดจัง
ขอบคุณครับ
ค่ะ
งานเยอะๆเหมือนกันเลย
รวย
รวย
สา
สู้บักมี่ครับคนปลา
เวียนแล้วกันจะได้จะได้ติดตามต่อ
เวียน
ตามหนักยูทูบเบอร์